สูตรปลานำโชคนะครับ
ปลาตะเพียนนำโชคตะเพียนทองนำโชคแล้วกัน
ครับผม ครับผม
อืมฮะก็ดีใจสำหรับ FC ที่ตามลุงใจแล้วก็ได้โชคได้ลาบนะครับ ทีนี้งวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนะเดี๋ยวเรามาคำนวณเรามาลุ้นพร้อม
เดี๋ยวจะมาคำนวณนะครับ
ๆกัน
ต่อไปนะครับ
ครับผม
งวดต่อไปวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ
อ้าวเปิด
เรื่องสุขภาพก็ดีขึ้นแล้วเนาะ
ตำราผมนี่พานโรงฮะตำราผมเยอะครับ อาจารย์เขาฟันตัวนี้มานะฮะล้านเปอร์เซ็นต์ครับ งวดนี้หลายอาจารย์ครับ
ผ้าขาวม้าด้วยนะ อันนี้
อืมคาดเอวเลยไหม
อืม
อ่าจะได้หมันหมา โอ้พาดบาดีกว่า
พาดบ่าพาดบ่าเออ
เอ้ย
นี่อาจารย์บอกหวยก็ต้องพาดนี่มีขัน
เออนะฮะวันนี้เอาผ้าขาวม้า
เออ รู้ว่าต้องต้องเน็บเลยนะเออ
มาฝาก ลุงใจนะ มาฝากลุงใจครับ
รักษาไปเด้อผ้าขาวม้าเนาะ
อืมนะฮะ
เพราะคนเก่าคนแก่โบราณนี่
อ่าทีนี้ ปากกานะฮะ ตอนนี้สูตรลุงใจจะคำนวณ จะมาเฉลยผลการออกรางวัลประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ลุงใจจะใช้สูตรปลาตะเพียนทองนำโชคครับ เดี๋ยวมาลุ้นพร้อม ๆกัน นี่
เริ่มสูตรป้าตะเพียนก่อนเนาะ
เริ่มสูตรปลาตะเพียนซะเลย
ศูนย์
0
ห้า
5
หนึ่ง
1 อันนี้รางวัลเลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 งวดที่ผ่านมา
หนึ่งสองสามหกเจ็ดแปดมีสองสามมีสี่
เพื่อเจเกเขา
อ่าครับ
ส่ง
ปึ๊บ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 อ่าจะเป็นรูปปลาแล้วครับ เป็นรูปปลาโอ้ยมีหางปลาด้วยโอ้ยงวดนี้นี่พิเศษเนาะที่หางปลาเนี่ย
ยิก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 
อืมยิกยิกยิกที่หางปลาด้วย
ลงยัน
ลงยันตรงหางปลาด้วย อ่า
งวดนี้นะครับ
ครับผม
เด่นหกนะครับ
เด่นหกอืม เด่นหกครับผม
ลองสาม
รองสามครับ อืม ครับผม
สูตรนี้นะครับก็เด่นหกล่องสาม
ครับ
ครับ
แล้วสุดต้นตำรับนะลุงใหญ่
สูตรต้นตับรับนี่ มันจะเดี๋ยวศูนย์หานะศูนย์ห้าหนึ่งสี่ห้า สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่
ครับ
จุดต้นตำรับแกจะมีคู่กับขี้
ห้า
อืม จะได้รู้แนวทาง
ใช่
ทั้งสูตรปลาตะเพียนทองและสูตรต้นตำรับ ตอนนี้วงมาให้แล้ว ซึ่งงวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
อืม
ที่นี่หาตัวเด่นนะครับไม่ใช่ปากกาเนาะ
อ่า มันมีปลายอีกด้ามหนึ่งครับเอาปากกาก็ได้ครับลุง
เออสีแดง
อ่าปากกานี่แหละ
คู่ขี้
ไอ้นี่ก็เก่าจ้ะกูอุตส่าห์ลบให้มันนะ
อืมบ่ออกเลย
ไม่ออกเอาปลายนั้นก็ได้ครับ เนี่ยเนี่ยอีกด้ามหนึ่งครับผม
ปล่อยมันออกบ่ออกเนาะ
อืม
เขียนตัวนี้หน่อยนะ
เอาเขียนตัวน้อยๆเอาเนาะลุงเนาะ
ครับ
อืม ลุงใจมีความตั้งอกตั้งใจมากนะฮะ
อาจารย์สัน
อืมอ้าวมีเลขอะไรบ้างครับลุง
ยังยัง
ยังเลย
อ๋อยังฮะกำลังกำลังไล่อยู่
ยังถอด หึ
ออกมาหน่อยก็ได้
ถอด
มือประมาณนี้
ถอดรหัสอยู่
อื่นครับบ้าง
ตอนนี้กำลังเตรียมลูกอยู่
นะฮะกว่าจะได้ตัวเลขแต่ละตัวนะ ต้องใช้การคิดการคำนวณครับ วันนี้คำนวณให้เห็นแบบ เห็นเห็นคำนวณให้เห็นแบบจะจะไม่กลัวว่าใครจะขโมยสูตรนะทุกอย่างคือการแบ่งปันนะ
นะครับมาตามทุกอย่างครับ ครับ
ใครคำนวณได้ก็คำนวณไปก็ถือว่าเป็นโชคลาภของคนคนนั้น
ครับ
ใครจับทางของตัวเลขได้ก็ได้กันแบบเต็มๆ ไม่มีกักนะ
บ่ครับครับ
แชร์แบ่งปันแชร์แบ่งเรียนเจ็ดรองเก้า
แยกคู่ขี้เลยเนาะ
เรียนจุดร่องเก่าครับ
อ้าวทีนี้อ่าลุงใจถือมาทางนี้นึงอ่าโอเค อธิบายเลยครับลุงเป็นยังไงครับ
ส่วนสูตรเจ็ดตัวนี้นะครับงวดนี้มันสิเข่านะครับ
ครับ
มีหนึ่ง
อืม
มีสี่มีเจ็ดมีศูนย์มีสามมีหกมีเก้านะครับ
ครับ
หาตัวเด่นแล้วนะครับ หาตัวเด่นแล้วได้เจ็ดนะครับ คือเลขตัวที่วงกลมไว้นี่ครับ
ครับ
ได้เจ็ด
เจ็ด
ตัวรองมาเป็นเก้าครับ
ครับ
แต่สูตรป้าตะเพียนนั้นได้หกตัวเด่นนะครับร่องสามนะครับ
อืม
แต่หนาแต่ว่างวดนี้ผมคือว่าคือสิบ่ฝาดนะครับเพอมัน
แล้วงวดนี้จะมีแนวทางที่มัน
มันเข้ามานำกันหมดนะครับ
งวดนี้จะมีแนวทางที่ออกมาแบบเบิ้ลไหมฮะ
เออบ่บ่แน่นอนนะครับงวดนี้ ผมว่าวันอาทิตย์นี่ก็บ่แน่อาจจะเบิ้ลได้นะครับ
อืม
ถ้าเป็นเลขเบิ้ลก็สิหกหกกับเจ็ดเจ็ดนี่แหละครับ
หกหกเจ็ดเจ็ด
ครับ
แนวทางลุงใจให้นะฮะ ถ้าเบิ้ลมาหกหกเจ็ดเจ็ดนะฮะ
ครับ ครับ ก็นานาสนอยู่ครับงวดนี้เพราะว่าเลขมันเข่านี่หมดมันบ่มีตัวเดียวคือเก่านะครับ ตัวนี้
อืม
นะครับ สูตรนี้สามก็มีสองตัวร่องทั้งสามร่องสามนี่มีสองตัว
แล้วจะจับยังไงครับลุงใจครับ ระหว่างสูตรปลาตะเพียนทองนำโชคกับสูตรดั้งเดิมเราจะจับกันแบบไหนครับลุงใจ
บ่ยากครับเพอตัวนี้มาเด่นอยู่นี่แล้วนะครับ
อื ม คือ
ตัวนี้เด่นตัวนี้ก็เด่นนะครับ พอ
คือคือเด่นเนี่ย
เด่นเจ็ดสูตรเจ็ดตัวนี่มันก็มาเด่นอยู่แล้วนะครับ ก็มีสามก็มีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
หกก็มีอยู่แล้วนะครับซื้อเลยครับซื้อง่ายๆเนี่ยครับห้าหกสามนะครับ
ฮะ ซื้อยัง ซื้อยังไงนะลุงใจ
หกสามครับ
หกสาม
กับเจ็ดสามหกเออสามเจ็ดสองสามเจ็ดนี่ก็ได้ครับ
อืม
จับคู่วินเอา
แต่ว่าเจ็ดนี่ ผมว่ามันส่วนมากมันจะมาเป็นหลักหน่วยกับหลักสิบแหละส่วนมาก
หลักหน่วยกำลังสิบ
มันบ่เคยหนีนะครับเลขหลักตัวนี้มันจะบ่หนีนะครับ
อืม ครับ
ผมจังว่าให้ซื้อเอาสองสามเจ็ด
อืม
แล้วก็หาหกสาม
ครับ
ครับแล้วก็หกสามสามหกหกเจ็ดเจ็ดหกนะครับถ้าเป็นเลขเลี่ยงก็หกเจ็ดนะครับ
อืม ครับ
ครับผม
อืมส่วนนี้เดี๋ยวลุงใจถอดคู่ขี้ออกมาให้หน่อยครับ อีกเล่มหนึ่งได้ไหมปึ๊บ
อ่าเดี๋ยวอธิบายอีกรอบหนึ่งผมยังงงงๆลุงใจ อธิบายในส่วนของ
สูตรป้านี่นะครับสูตรป้านี่นะครับ
อ่าครับสูตรปลาหน่อย
เป็นตัวเด่นคือหก
ครับ
เลขหกครับเลขร่องคือสาม
ครับ ครับ
คืออยู่หางป้านี่ต้องร่องทุกงวดนะครับ มันจะเป็นตัวร่องทุกงวดแล้วมันเป็นเป็นตัวออกทุกงวด คือหนึ่งหนึ่งเมื่อกี้นี่ครับ มันก็ออกนะ ที่นี่มันตัวเด่นเฉพาะเลขเจ็ดตัวนี่ มันก็ยังว่าเข้าสูตรนี่อยู่นะครับ
ครับ
มีทั้งเจ็ดทั้งสาม
อืม
ทั้งสี่มันก็มีอยู่นี่สี่มีหนึ่งนะครับ
ครับ
สิซื้อมานี่ก็ได้ครับ
อืม
สิซื้อมานี่ก็ได้นะครับ นี่เพราะว่ามันมีตัวเด่นนี่ครับซื้อมาสี่ก็ได้ครับ
อืม ครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน
ซื้อตรงไปนี่ก็ได้ครับนี่
ไหนตรงคือยังไง
นี่หาหกสามนี่นะครับ แต่อย่าถิ่มสามนะครับ
อืมฮะ อย่าทิ้งสาม
ครับ แต่อย่าถิ่มภายในสามนี่นะครับหกเจ็ดสามนี่อย่าถิ่มนะครับ
หกเจ็ดสามอย่าทิ้ง
ห้ามถิ่มครับเพราะในเลขสามตัวนะครับ
ห้ามทิ้ง หกเจ็ดสามเผลอเผลอ
มันมีอยู่หกมีเจ็ดมีสาม
มีหกมีเจ็ดมีสาม
ครับห้ามถิ่มครับ
ครับ เด่นคือเด่นคือหก
เพราะว่าเด่นหกเด่นเจ็ด
เด่นหกเด่นเจ็ด
ร่องสาม
สูตรปลาตะเพียนเนี่ยเด่นหก
เด่นเจ็ดโอ้เด่นหก
สูตร เด่นหก
ร่องสาม
ปลาตะเพียนเด่นหกนะครับ ในส่วนของสูตรดั้งเดิมเด่นเจ็ดเพราะฉะนั้นถ้ามาแบบ
เด่นเจ็ด
เรียงก็หกเจ็ด
ร่องเก้า ครับ มันโบแน่นะครับ เพราะว่าออกเก้าเจ็ดเลยก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ได้นะครับ
อ๋อ ไม่แน่มาเก้าเจ็ด
ครับ
ครับ
ผมว่านะ
อืม ก็ลุ้นผล
เอาว่าเก้าเจ็ดกับหกเจ็ด
ลุ้นผลพร้อมกันแหละครับวันที่หนึ่งพฤศจิกา
เออครับ สามเจ็ดนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันมีตัวเด่นตัวรองอยู่นำกันหมดนะครับ ครับ
อืม
หกเจ็ดสาม
ครับ
อ่า
อ่าสิ
จับคู่วินให้หน่อย คู่ขี้คู่ขี้
อ่าทีนี้จับตรงนี้เลยก็ได้ฮะ
เอาแบบ
ครับเออคู่ขี้
สามเนาะ
สาม
อืม นั่นแหละ
เอาเอานี่ละเออเอา หกเนาะ
ครับ
ผมจะว่านี่ละเอาเอาเลขสามตัวนี่เอาลองมึงอะ
อืม
เก่าเนี่ยแต่ว่ามันเด่นหกเนาะ
จับแบบสามตัว ถ้ามันเข้าตรง
จับให้อันนี้ลุงใจจับให้
จะเป็นเข้าตรงๆกับโบเน่เด้อ
ๆไม่แน่นะเพราะเลขมันมีทั้งหมดพันตัวนะครับ
ในส่วนนี้อืม
ก็จับมาให้เป็นตัวอย่าง
สอง
อาทิเช่น
สาม เจ็ด
ในส่วนของอาทิเช่นจะออกไหมก็ไม่รู้นะฮะ ก็แล้วแต่โชควาสนาของแต่ละคน
แต่วิ่ง ครับ ถ้าไอ FC จะชอบเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่ง
อ่า เลขวิ่ง
เลขวิ่งก็มีอยู่บางที่มันก็อาจอาจจะเข้าทั้งสามเนาะ
ครับ
เลขวิ่งนี่หกวิ่งเจ็ดนะครับ วิ่งสามวิ่งเก้าแค่นี้แหละครับ เลขวิ่งครับ เลขวิ่งนะครับ
เลขวิ่ง
ผมว่า ผมว่าบ่พลาดดอกงวดนี้นะครับ
ครับ
งวดนี้บ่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 พลาดแท้แน่นอนเพราะว่าตัวรอง
คือวิ่งมีหก มีเจ็ด มีสามมีเก้า สี่ตัว
ครับ
งั้น
แต่ถ้าวิ่ง
ลุงใจใส่กรอบให้หน่อยหกเจ็ดสามเก้าไปจับวินกันเอา
ครับ
ไม่มีนั่นแหละง่ายๆครับท่านผู้ชมครับ
อืม
เลขวิ่งนะครับ
ครับ
ตัวนี้
ลุงใจใส่กรอบให้แล้วนะ
อืมอืม
มีหกมีเจ็ดมีสามมีเก้านะฮะ
ครับ
ไม่แน่ก็มาตรงๆหกเจ็ดสามเก้านะ ไม่แน่นะไม่แน่ทุกอย่าง
ไม่แน่เลยนะ ครับมันอะไรก็นั้นไม่แน่
ลูกบอลกลมๆไม่มีอะไรแน่นอน
นี่ขีดอย่างนี้ให้เลยครับนี่ครับอ่ะ
อืม
อืมปากกาแดงบ่มีบ่ไปหยัง
แต่ว่าศูนย์ก่อนนี่ก็สิบ่มาเนาะครับเนาะ
อ้าวไม่ต้องขีดปากกาแดงหรอกครับ เอาปากกาน้ำเงินหรอครับ ส่วนใหญ่ขีดแดงไม่ค่อยออกฮะ
นี่แหละ
เอาแบบนี้ให้คุณผู้ชมที่ชมทางบ้านได้ดูกันเอง
ครับผม
โชควาสนาดวงใครดวงมันหมานใครหมานมัน นี่คือแนวทางจากลุงใจสูตรปลาตะเพียนนำโชค สูตร original ดั้งเดิม สรุปวันนี้ตามให้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับลุงใจคนส่งโชคนะครับ
ครับ
ลุงใจครับ งวดนี้ฝากอะไรให้กับ FC แฟนคลับหน่อยฮะ
ก็ต้องขอฝากนะครับพ่อแม่
อืมหันหน้าทางนี้ดิ
พี่น้อง FC นะครับ
เออ
ท่านที่เคยได้เลขน้ำผมนะครับ เลขวิ่งนะครับ ผมขอฝากเลยนะครับ เด่นหกเด่นเจ็ดตัวร่องคือสามกับเก้าครับ วิ่งได้นะครับเพราะในซีโต้นี่ผมว่าก็สิมาเจ็ดสิบหรือแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเลข
โอเค
งวดนี้นะครับ
ก็
ถ้าเลขหวยกับถ้ามักเลขเลี่ยงหรือว่ามักเลขเบิ้ลนะครับก็ให้หกหกเจ็ดเจ็ดคันเลขเลี่ยงก็จะอยู่หกเจ็ดตัวเดียวนี่แหละครับ
อืม ครับ
ครับหกเจ็ดตัวเดียวเลยครับ เพราะว่ามันเด่นทั้งสองครับ เด่นทั้งสองตัว
โอเคครับขอบคุณสำหรับลุงใจนะ
อ่าเดี๋ยว สรุปในส่วนของแนวทางงวดนี้ลุงใจมั่นใจในสูตรปลาตะเพียนทองให้โชคกับสูตรดั้งเดิมเนี่ยมั่นใจสูตรไหนระหว่างสองสูตร
มันก็เข้าทั้งสองนะครับ
เข้าทั้งสอง
อืมมัน
เข้า
เพราะ
ชนกัน
ทั้งสอง
ว่างวดที่แล้วนี่เข้าเข้าทั้งบนและล่าง
ก็เข้า เข้าทั้งบนและล่าง
อืมครับ
เพราะว่าสูตรเจ็ดตัวนี้ก็เข้าทั้งบนและล่างแต่ผมว่าสูตรนี้งวดนี้ศูนย์ก็สิบ่มากันมากเป็นเลขสามตัวเด้อ
ครับ อ๋อยังไงนะลุง
ศูนย์นี่นะผมว่าคือมันสิดับไปนะครับ
ศูนย์อาจจะดับไป
ครับ
ครับ
ผมก็เลยขีดขีดให้
อืม คือที่ในส่วนของปลาตะเพียนเนี่ยเด่นคือเด่นหก
เรียนว่า
ครับ รองเจ็ดใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วทีนี้สูตรดั้งเดิม
รองสาม
เดิม
อ๋อ อ๋อ สูตร
ลองสามลองสามลองสาม
รองสาม
รองสาม
ปลาตะเพียนเด่นหกรองสามปลาตะเพียนเด่นหกรองสาม
ครับ
สูตรดั้งเดิม
สูตรดั้งเดิมเด่น
เจ็ด
เจ็ด
เด่นเจ็ด
ลองเก้า
รองเก้า
original
original
ครับผม
อืม
โอเค
ก็ติดตามใครอยากจะช่วยเหลือลุงใจ
ครับ ก็ขอต้องฝาก FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมนะครับถ้าสิซอยเหลือผมนะครับ ในถงนาท่องนะครับถงนาทองหรือว่าการไปค่ายุกยาไปหาค่ารถค่าหยังไปหาหมอนะครับค่ายุกค่ายาผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ มาณด้วยโอกาสนี้ทุกท่านนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ที่ติดตามผมครับผม
ฉัดไปเอาเลขบัญชีมา เลขบัญชีลุง คนที่อยากจะเติมรางวัลน้ำใจให้กับลุงใจนะครับ หรือว่าอยากจะช่วยในส่วนของการรักษาพยาบาล ในส่วนของถุงหน้าท้อง เพราะว่าลุงใจเนี่ยเป็นมะเร็งลำไส้นะลุงใจเนาะ
ผม
ก็ต้องดูแลรักษาพยาบาลเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นนะครับ ใครอยากจะร่วมด้วยช่วยกันนะฮะกุศลผลบุญนะครับ หลังจากการที่เป็น FC ลุงใจแล้วได้โชคได้ลาบแล้ว อยากจะเติมเต็ม หรือว่าอยากจะช่วยเหลือลุงใจก็สามารถโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร ขอซูมนิดหนึ่งนะฮะ
กรุงไทย
ก็บัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับ สาขาศรีขอรภูมิครับ เลขบัญชี 3 3 1 0 6 5 7 4 6 9 นะครับ ชื่อบัญชีนายขาวสาธรก็ขอขอบคุณทุกๆ พลังน้ำใจนะครับ ที่เป็นสายทานหลั่งไหลมาช่วยเหลือนายขาวสาธรหรือว่าลุงใจนำโชคนะครับ โอเค
เนี่ยเอาวางก็คือวางเน้นๆให้นะแต่ก็ชุบนายขาวสาธรนะครับ
เรียบร้อย
ก็เนี่ยฮะก็ได้ลงพื้นที่ตามให้เรียบร้อยครับ วันนี้ก็ขอสรุปไว้เพียงเท่านี้แล้วครับสำหรับตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้เราจัดทำขึ้นโดยช่อง YouTube เท่านั้นนะครับ ในส่วนช่องนี้นะครับ ไม่มีทาง Facebook หรือว่าทางเพจใด ๆ ทั้งสิ้น ผมและทีมงานก็ขอล่ำลาไปก่อนครับ งวดนี้ก็ให้โชคดีสำหรับท่านผู้ชมก็เป็นแค่แนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ขอบคุณครับ